คุณผู้หญิงคะ คุณผู้ชายตัวนู้นเขาสั่งมาให้นะคะ
มาชนแก้วด้วยกันสิคะ
สวัสดีครับ ผมละสายตาจากคุณไม่ได้เลยตั้งแต่คุณเข้ามาในร้านอ่ะ คุณสนใจจะดื่มกับผมไหมครับ
เออ ขอโทษด้วยนะคะ คุณคิดเหรอคะ ว่าฉันจะดื่มไวน์ขาวราคาถูกๆแบบนี้อะฉันไม่ดื่มไวน์ขาวค่ะ ฉันดื่มแต่ไวน์แดง หวังว่าคุณจะเข้าใจนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ เอ่อคุณจะสั่งไวน์แดงที่คุณชอบก็ได้นะครับ หรือจะสั่งอะไรด้วยก็ได้ครับ ขอแค่คุณให้โอกาสผมได้ไหมครับ นะครับ
ก็ได้ค่ะ จะสั่งอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมเลี้ยงเอง
น้องคะ สั่งอาหารค่ะ